อย่างเช่นมาตรฐานการบัญชีไทยหรือว่า ที เอฟ อาร์ เอส เนี่ยแปลงมาจากมาตรฐานการบัญชีสากลเรียกว่า อ่า ไอ เอฟ อาร์ เอส ใช่บางทีมาตรฐานการบัญชีไทยอ่านไม่รู้เรื่องนะคะเพราะว่าบางอย่างมันแปลมาไม่ตรงนะคะถ้าเราไปอ่าน ไอ เอฟ อาร์ เอส เราจะเข้าใจมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเป็นสิ่งสำคัญภาษาเป็นสิ่งสำคัญรวมถึงการทำงานในองค์กรต่างๆทุกวันนี้ต้องการคนที่มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษอย่างน้อยก็ในระดับที่ติดต่อสื่อสารได้ฟังพูดอ่านเขียนได้ไม่เหวอนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่พี่อยากให้น้องๆเนี่ยไปเพิ่มพูนทักษะด้านนี้นะคะเพราะว่าในอนาคตคู่แข่งเราเยอะขึ้นมากค่ะนอกจากเราเป็นภูทรแล้วเนี่ยเราไปเจอเด็กในกรุงเทพก็เป็นคู่แข่งเราแล้วใช่ไหมอีกหน่อยพม่ามาเลสิงคโปร์ก็จะกลายมาเป็นเพื่อนบ้านเสมือนว่าเป็นประเทศเดียวกันแล้วในทางธุรกิจใช่ไหมคะฉะนั้นคู่แข่งเราก็จะเยอะขึ้นไปอีกนั้นภาษาเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องฝึกฝนไว้นะคะ จบแล้วอ่ะ ดี สำหรับเรื่องการบรรยายก็จบเรื่องเนื้อหาสาระมีอะไรใครอยากจะถามอะไรไหมคะ โอเค
ครับ
คำถามแรกก่อนค่ะว่า สองบัญชีสมัยนี้อาจจะน้อยลงละอย่างที่อาจารย์ฟังมาตั้งแต่สมัยก่อนเพราะว่าคำว่าสองบัญชีคือบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีจริงของสมมติเป็นเถ้าแก่กิจการเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเงินเข้าเงินออกเขาเป็นเท่าไหร่นั่นคือบัญชีที่แท้จริงอีกบัญชีหนึ่งคือเป็นบัญชีที่ทำส่งสรรพากรก็คือบัญชีที่หลอกๆนะคะ ถามว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมที่เราตรวจแน่นอนมันไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่า คือ มันก็ไม่ถูกต้องตามที่ควร ในสาระสำคัญตามหลักการบัญชีที่รับรองทั่วไปแต่ถามว่าบางทีเราเราก็รู้ไม่ได้แต่ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณของเราอะว่าเราจะรับรองว่าบัญชีนั้นถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็คือถามว่าถูกไหมมันมันก็ไม่ควรไม่ควรจะมี นะคะแต่ถ้าถามว่าเรื่องเรื่องการวางแผนภาษีการวางแผนภาษีหรือว่าการหลบเลี่ยงภาษีคำนี้บางทีมันก้ำกึ่งกันมันเป็นเส้นบางๆแค่นั้นเองการวางแผนภาษีก็คือการทำให้สามารถใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้มากที่สุดแต่มันใกล้กับการหลบเลี่ยงภาษี นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้พี่มองว่ามันขึ้นอยู่กับเจตนาว่าเรา อย่างเช่นวางแผนวางแผนภาษี ในองค์กรให้ ให้มีการพาพนักงานไปสัมมนานะคะเพื่อให้ใช้ค่าใช้จ่ายในการสัมมนาได้สองเท่าสมมติว่าอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็คือโอเคเป็นประโยชน์ทั้งองค์กรแล้วก็ใช้ในทางภาษีได้แต่ไม่ใช่ไปขอซื้อหรือว่าไปไปเอาใบกำกับภาษีที่อื่นมาที่ที่มันไม่ใช่ของเราจริงๆอันนี้เรียกว่าการทุจริตนะคะถ้าเกิดว่าใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องอันนี้เรียกว่าใช้ได้แต่ไม่ใช่ทุจริตนะคะน้องๆก็ชั่งใจให้ดีว่าอะไรที่เกิดขึ้นจริงก็คือเรื่องจริง อะไรที่ไม่จริงเหมือนชื่อใบกำกับภาษีก็คือการทุจริตนะคะ แล้วเราจะเอาวิชาชีพของเราไปเสี่ยงกับการทุจริตอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะ ตอบถูกตรงประเด็นไหมคะ
พอพอพยายามจะเข้าใจเนาะเพราะบางคนเลยอาชีพแบบแต่พอเข้าใจครับตอบแบบชาวบ้านไงพี่เขาไม่ใช่ศัพท์แสงสูงกับครูเราผู้ไม่รู้เข้าใจศัพท์บัญชีทีนี้น้องๆที่นั่งหนูที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย สนใจไหมยกมือได้เดี๋ยวไม่ไปหรือเสียงดังก็พูดเลย อันนี้ถามมาเอาอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่น้องถามแล้วกันเดี๋ยวลืมถามเยอะนะครับ
ค่ะ
ซี เอส อาร์ เนาะอะไรนะ ย่อมาจาก อะไรนะ Corporate Social Responsibility ใช่ไหม
Corporate Social Responsibility ค่ะ
คือบริษัทนั้นรับผิดชอบต่อสังคมประมาณนั้นนะกูถามว่าอย่าง
ค่ะ ใช่
เอส ซี จี หรือบริษัทอะไรก็แล้วแต่กอไก่ขอไข่นะทุ่มทุนแจกผ้าห่มไปหนึ่งล้านผืนแน่
ค่ะ ค่ะ
ลดภาษีได้ไหม
อืม
ไม่รู้
ถ้าถ้ามองเป็นค่าใช้จ่ายอย่างนี้เพราะลดลดภาษีไม่ได้ เพราะว่าอย่างการแจกผ้าห่มให้กับบุคคลเนี่ย คือ เป็นเป็นการให้โดยเสน่หาค่ะ ทางภาษีอากรเขาถือว่าเป็นการให้โดยเสน่หา
แกล้งนี่วะ
แต่ว่าถ้าเกิดในการ แต่ถ้าเกิดว่าแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาได้รับอนุมัติจากคือเดี๋ยวนี้กลตคือสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เขาก็จะมีโครงการ โปรเจกต์ขึ้นมาเป็นปีๆว่าอยากจะให้บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือชุมชนยังไงบ้าง
อืม
ถ้าได้รับอนุญาตเป็นกรณีกรณีเขาก็อาจจะใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งโปรเจกต์นั้นเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้รับการอนุญาตอย่างเป็นทางการค่าใช้จ่ายเหล่านั้นก็จะถือเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นการให้โดยเสน่หา เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องห้ามทางภาษีอากร ค่ะ
ต้องถาม
อย่างที่บอกว่าข้อกฎหมาย
เข้าใจไหม พยายามจะเข้าใจอยู่
มันอัปเดตอยู่ตลอดเวลา เราจะมาบอกว่าวันนี้รายจ่ายหักได้เป็นสองเท่าเฉพาะวัดและโรงเรียนณณวันนี้ก็คือไม่ได้แล้ว
อ่าอ่า
มันมีประกาศมาใหม่ทุกปีทุกปีว่าวัดโรงเรียนประเภทไหน ค่าใช้จ่ายนันทนาการประเภทไหนที่ให้เฉพาะในปีนี้ ค่าใช้จ่ายน้ำท่วมให้เฉพาะในปีนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ามันต้องมีการอัปเดตทุกปี
อัปเดตข้อมูล
กฎหมายมันเปลี่ยนทุกปีนะคะ
แล้วอย่างสมมติเนาะบริษัทอ้อให้โบนัสปีนี้สามเท่าของเงินเดือนสมมติสามแสนลดภาษีได้ไหม
ถามว่าถ้าเรียนกฎหมายกันมาเนาะ ถ้าบอกว่าค่าใช้จ่ายที่ไหนที่จ่ายจากกำไรของบริษัท อันนั้นจะเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม ถูกไหมคะ ถ้าคำนวณจากผลประกอบการหรือกำไร เหมือนเราจ่ายเงินปันผล ใช่ไหมคะ เงินปันผลเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทไม่ได้ถูกไหมคะ เป็นการหักหลังที่จะที่จ่ายภาษีแล้วนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าปีนี้พนักงานของเรามีมีการทุกปีบริษัทเรามีการประเมินผลงานการทำงานของพนักงาน แล้วมีการ evaluate แล้วก็ให้เกรดกัน แล้วก็ให้รางวัลเพื่อเป็นกำลังขวัญและกำลังใจแก่พนักงาน อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีอากรได้ เข้าใจไหม กฎหมายมันจะมีข้อพลิกแพลงอะค่ะ
เอ่อช่องโหว่ใช่ไหมครับใช่ไหมเรียกว่าช่องโหว่กฎหมายได้
อ่านั่นแหละเรียกว่าช่องโหว่ ใช่ค่ะแต่
ทีนี้ ถามอีกไอ้คำถามเราจะไม่ถามละเดี๋ยวจะโยนไมค์แล้วนะ <laughs> คือคือเดี๋ยวลืมไงนานๆจะเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ อ้อเท่าที่รู้จักมาเนี่ยทำงานมาเกือบสิบกว่าปีสิบสิบสองปีเนี่ย ย้ายมาสามบริษัท
อืม
คำถามคือ น่าเกลียดไปหรือเปล่า
ย้ายทำ ย้ายทำไม
ย้ายทำไม
อืม
สมมติบริษัทหนึ่งโอ้ให้คะแนนก็ต้องเยอะเนาะอยู่ก็มีความสุขดี ปรากฏว่าโทรไปครั้งล่าสุดพี่อ้อย้ายบริษัทแล้ว เนี่ยก่อนก่อนมานี่ก็โทรมาหนูกำลังจะสัมภาษณ์งานอยู่ค่ะอาจารย์ไม่มีเวลาคุยขออภัยแล้วก็ไลน์กันออฟไลน์ไป มันคืออะไรครับถามว่า นั่นมันมันมันผิดไหมที่เราจะย้ายบริษัทบ่อยๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เปลี่ยนงานว่าเล่นมันก็เป็นคำถามจากจากคนบริษัทรับสมัครงานว่าไม่อดทนหรือเปล่าเลือกงานหรือเปล่า หรือคุณไร้ศักยภาพแล้วก็กระโดดเป็นตั๊กแตนอ่ะอยู่นี่สามเดือนย้ายนี่ปีหนึ่งย้ายนี่สามเดือนย้ายอีกแล้วคำถามคือ คืออะไร อธิบายได้ไหมครับเพราะว่าน้องรุ่นหลังจะได้ไม่ทำตาม หรือทำตามมันมีเหตุผลอะไรต้องทำตามนะพี่อ้อลองอธิบายแบบให้กระจ่างเลยนะโอเค
โอเคได้ค่ะเพราะก็เป็นคำถามที่พี่ถูกแม่ถามเหมือนกันพ่อมีปัญหาอะไรกับที่ทำงานหรือเปล่าทำไมย้ายงานอีกแล้วนะคะคือผู้ใหญ่ก็จะถามมากนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ ปุ๊บปุ๊บ อ่ะให้ดู ทำไมพี่ย้ายงานบ่อยจัง โอเคบริษัทแรกที่พี่จบบัญชีแล้วไปทำงานคือบริษัทสอบบัญชีทำนิตินะคะหลังจากพี่จบเลยเนี่ยพี่ก็ไม่มีใครมาติวให้พี่เนอะว่าบริษัทไหนเป็นยังไงพี่ก็พี่ก็เข้าไปที่เว็บตลาดหลักทรัพย์แต่ที่พี่บอกว่ามีผู้สอบบัญชีที่ที่ได้รับอนุญาตใช่ไหมคะพี่ก็ปริ้นมาเลยค่ะภูธรนั่งรถเมล์ไปเลย พี่จะไปทำงานกับสำนักงานสอบบัญชีที่ได้รับอนุญาตจากตลาดหลักทรัพย์นี่แหละพี่คิดว่าดีที่สุดละเพราะว่ายังไงก็ได้ได้รับ confirm มาพี่ก็ไปทำที่บริษัทสอบบัญชีนิตินะคะที่ทำนิติเป็นบริษัทสอบบัญชีที่เป็นบริษัทสอบบัญชีไทยที่ใหญ่ที่สุดนะคะพี่ก็ทำทำไป แล้วในสมัยนั้นน่ะคือมันก็สิบปีแล้วเนาะเชื่อไหมว่าบริษัทเนี้ยยังอ่ายังไม่ได้เป็นบริษัทที่เริ่มใช้คอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นสำหรับพี่นะพี่มองว่าอนาคตเนี่ยมันต้องเป็นคอมพิวเตอร์และเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้น พี่เลยออกจากบริษัททำนิติเนี่ยไปทำที่บริษัท Grant Thornton นะคะเพราะว่าพี่อยากจะทำงานที่มันใช้ภาษาอังกฤษก่อนที่ความรู้ภาษาอังกฤษพี่จะแน่นิ่งไปรวมถึงการใช้ทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะพี่เลยย้ายไปที่ Grant Thornton พี่ทำ Grant Thornton จนจนถึงเป็นตำแหน่ง Assist Assist Audit Manager นะคะหลังจากที่พี่พี่เริ่มทำงาน Audit ที่สำนักงานสอบบัญชีเพราะพี่คิดว่ามัน พี่จะบอกมันหนักมาก มากจนพี่มองว่าพี่พอละพี่เข้าใจในระบบการทำงานทุกอย่างของบริษัทนี้แล้วและพี่ก็อยากจะเปลี่ยน field ไปทำงานทางด้านบัญชีนะคะจากสอบบัญชีเป็นบัญชีเพราะฉะนั้นพี่เลยออกจากบริษัทแกรนด์ฮอนตันไปทำที่บริษัทไทยวาฟู้ดคือบริษัทที่พี่ทำทุกวันนี้ไทยวาฟู้ดเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าพี่อยากได้ skill เกี่ยวกับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์พี่ไม่อยากทำบริษัทที่ปีหนึ่งปิดงบทีหนึ่งนะคะพี่มองว่ามันไม่ได้ความรู้เพราะว่าถ้าทำในบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยอ่ะขอโทษทำในบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราจะมี regulator อีกท่านหนึ่งก็คือกลตและตลาดหลักทรัพย์ที่คอยมาควบคุมการทำงานบัญชีของเราให้เป็นไปโดยถูกต้องมากๆมากกว่าบริษัททั่วไปพี่เลยเลือกทำบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็อย่างแต่ถามว่าเรื่องเงินมันก็ up ขึ้นไปตาม step แล้วก็ตามประสบการณ์นะคะและอย่างที่อาจารย์พีบอกว่าพี่เพิ่งไปสมัครงานมาหลังจากเดือนนี้พี่ย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งแต่แต่ละที่พี่ทำนานนะที่หนึ่งสามปีที่หนึ่งเกือบห้าปีนะคะอีกที่หนึ่งประมาณเกือบสี่ปีแล้วปัจจุบันแล้วตอนนี้พี่ย้ายไปบริษัทเมอร์ค เมอร์คคือบริษัท บริษัทยารู้จักไหมเอ่ย M E R C K M E R C K พี่ที่พี่ย้ายไปบริษัทเมอร์คเพราะว่า เหมือนกันพี่อยากไปทำงานในบริษัทที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อินเตอร์กว่าเดิมเพราะว่าพี่มองในอนาคตเราว่าปีห้าแปดคู่แข่งขันเราจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหางานที่มันมันเราพัฒนาความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างไทยวาฟู้ดเนี่ยเราจะได้งานทางด้านความรู้ทางด้านตลาดทรัพย์แต่บริษัทไหนที่ไปทำพี่ได้ความรู้ทางด้าน ไอ เอฟ อาร์ เอส เพราะที่นี่เป็นบริษัทต่างประเทศแล้วก็ทำตาม International Standard ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเหตุผลที่พี่เปลี่ยนงานนะคะเพราะว่าพี่อยากได้ความรู้ที่แตกต่างกันไป ค่ะ
ปีนั้นผู้สอบบัญชี แบบว่ามี มีแนวทางหรือว่า อะไรแบบว่า คือจะจะรับสอบบัญชีนั้นไหมคะเพราะว่ามันมีรายการเกิดขึ้นเพียงรายการเดียวทั้งปีอะค่ะ
ค่ะน้องข้างหลังถามว่าถ้าเกิดว่ามีบริษัทหนึ่งที่ทั้งปีเนี่ยมีแต่รายการรายได้แล้วก็ไม่มีรายการค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะถามว่าพี่เป็นผู้สอบบัญชีพี่จะรับตรวจสอบบัญชีบริษัทนั้นหรือเปล่า นะคะถ้าเป็นพี่ก็คงต้องเข้าไปคุยกับผู้บริหารว่าเพราะอะไรถึงไม่มีค่าใช้จ่าย อาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายที่เป็นบิลเป็นเอกสารที่มองเห็นได้มาหรือเปล่าแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่นั้นหรือเปล่าอย่างเช่นอย่างน้อยก็ดูว่ารายได้นั้นเกิดจากอะไรเราต้องทำความเข้าใจกับผู้บริหารก่อนว่าแล้วต้นทุนมันมันมาจากไหน เพราะว่าทุกรายได้ต้องมีต้นทุนใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดเขาตอบให้เราได้ ว่าเป็นเพราะอะไรเราก็อาจจะมีการประมาณการขึ้นมาก็ได้ นะคะ อย่างเช่นอ่ะสมมติว่าบริษัทหนึ่งให้ให้บริการสมมติว่าอะไรเดียจัดอีเวนต์ละกันนะคะ แล้วก็ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะต้นทุนของการงานบริการคือบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องสอบถามเขาว่าต้นทุนที่จ่ายเนี่ยจริงๆแล้วจ่ายให้ใคร ถ้าเขาบอกว่าจ่ายไปแล้วไม่มีการ ไม่มีการบันทึกบัญชีไว้ ก็คือเขาก็ต้องประมาณได้ว่างานเนี่ยงานที่ทำแต่ละงานเนี่ยมีต้นทุนเขาได้มาจิ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ผู้บริหารรู้ค่ะ จะบอกว่าผู้บริหารรู้ เพียงแต่ผู้บริหารไม่แสดงให้เราเห็นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้พี่ก็จะให้เขาตั้งต้นทุนเอาไว้ว่า จริงแล้วเขาจ่ายให้ใครบ้าง แล้วก็ให้ไปทำจ่ายในปีหน้าหาหน้าที่จ่ายให้ถูกต้อง เพราะว่างานทุกงานมีต้นทุน ไม่มีงานไหนร้อยเปอร์เซ็นต์รายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ